สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูเสน่ห์จันเงินค่ะต้นนี้นะคะต้นนี้นะคะมีพี่คนนึงนะคะ เขาแบ่งปันมาให้เรานะคะ แต่ว่าพี่เขานะคะ ได้ทำการตัดยอดไปนะคะ คือการยกยอดนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นช่วง โคนของเขานะคะ แล้วก็นางก็ได้แตกหน่อมาแล้วค่ะ คือหน่อนี้นะคะ หน่อใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะ แต่เผอิญว่าพี่เขาไปใส่ดินแบบว่ามีพวกเศษฟางแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ฉ่ำเกินไปนะคะเสน่ห์จันเงินนะคะ ไม่ชอบดินที่มีความฉ่ำหรือว่าแฉะเกินไปนะคะเพื่อนจะทำให้หัวหรือเง่าของเขานะคะ ยุบนะคะ นี่อย่างตอนนี้นะคะ ตอนแรกว่าที่พี่เขาถ่ายให้ดูนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่พอพี่เขาใช้เป็นดินแบบนี้นะคะ นี่ พวกเศษฟางอย่างเงี้ยนะคะ มันชุ่มน้ำเกินไปนะคะ แล้วก็เง่าอันนี้เริ่มมีการยุบไปนะคะ เน่านะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราจะทำการรื้อดินออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าดินแบบนี้นะคะ มันจะฉ่ำเกินไปเสน่ห์จันเงินนะคะ ไม่ควรที่จะใช้ดินแบบนี้นะคะ ควรจะใช้เป็นดินที่โปร่งหรือว่าเวลารดน้ำไปไม่ฉ่ำไม่แฉะมากเกินไปนะคะเพื่อน นี่นะคะ ว่าจะเจอน้ำมากเกินไปมันจะทำให้ฉ่ำนะคะทำให้เน่าด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน่อที่แตกมาจากโคนเขานะคะ นี่ หน่อช่วงนี้เน่านะคะ เน่าแล้วยุบลงไปนะคะ ตอนแรกที่เราลื้อขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ตอนแรกที่เราลื้อขึ้นมาตรงนี้กำลังเริ่มฝ่อนะคะ ทุกคนเริ่มฝ่อไป อันนี้ยังแข็งอยู่นะคะ ที่ฝ่อๆแล้วก็ดึงออกไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องรื้อทั้งหมดเลยนะคะทำการรื้อดินออกให้หมดเลย นี่นะคะก็เป็นไม้ที่เราอยากได้มานานแล้วนะคะเสน่ห์จันเงินนะคะ ก็ได้ทาบทามพี่เขาไว้ได้สักระยะแล้วนะคะ ก็พี่เขาบอกว่ามาแบ่งกันนะคะ พี่เขาเอาส่วนยอดนะคะแล้วเอาส่วน ที่มีโคนแบบนี้นะคะนี่จะเป็นไม้ที่แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนสวยงามมากๆเลยนะคะเสน่ห์จันเงิน นี่นะคะ ใบสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะเสน่ห์จันเงินนะคะ จะไปออกสี เขียวแล้วก็สีเขียวออกประหลอดนะคะเพื่อนจะใบเงาๆนะคะ นี่ใบแตกมาใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะนี่แบ่งกันนะคะ แบ่งกับพี่เขาพี่เขาเอาช่วงยอดไปนะคะ แล้วก็ส่วนท่อนนี้ก็เป็น ท่อนกกนะคะ แล้วก็ได้แตกมาหนึ่งหนอนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะกับเสน่ห์จันเงินสวยๆนะคะ แล้วก็ดินปลูกนะคะควรเป็นดินแบบไหนนะคะ ก็คือดินที่ไม่อุ้มน้ำหรือฉ่ำแฉะเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ชอบนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูเสน่ห์จันเงินสวยๆนะคะ กันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยใบเงาๆเลยค่ะ